การขอพรอย่างปัญญาชนยังมีข้อที่ควรอธิบายขยายเพิ่มอีกดังต่อไปนี้ สี่ ขออย่าให้ผีการพนันเข้าสิงเพราะการพนันเป็นอบายมุขคือประตูที่เปิดไปสู่ความเสื่อมสูญแห่งทรัพย์สินเป็นหนทางล่มจมของสถาบันครอบครัวในครอบครัวใดก็ตามหากมีคนติดการพนันอาศัยอยู่เพียงหนึ่งคนครอบครัวนั้นก็เหมือนตกนรกไปแล้วครึ่งหนึ่ง ห้า ขออย่าให้คนไม่จริงเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตเพราะคนไม่จริงซึ่งในที่นี้หมายถึงคนจำพวกเจ้าเล่ห์เพทุบายหรือพวกศรีธนญชัยจะนำความเสื่อมเสียมาให้ทั้งเสียทรัพย์เสียชื่อเสียเวลาเสียอนาคตลองจินตนาการดูเถิดหากท่านถูกพวกสิบแปดมงกุฎหลอกสักครั้งหรือสองครั้งท่านจะยังมีชีวิตที่ปกติสุขเหมือนเดิมได้หรือไม่คมธรรมประจำวันนี้ก็คือถึงผีจะหลอกก็ต้องรอกลางคืนหรือไม่งั้นก็รอวันเพ็ญวันพระแต่คนร้อยเล่ห์พวกศรีธนญชัยนั้นหลอกกันได้ทุกเมื่อเชื่อวัน